กากบาทกลางฝ่ามือ ทำอาชีพนี้จะรวยยาก สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เรื่องราวต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำรวจด่วน เขาว่าเส้นลายมือกากบาทบนฝ่ามือ มีสัญลักษณ์เครื่องหมายกากบาท หรือไม่ ถ้าคุณมีอย่าทำอาชีพเหล่านี้เด็ดขาด เพราะว่าทำแล้วมันรวยยาก คนที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ ปรากฏขึ้นหลายจุด มีเยอะชีวิตของคุณยิ่งต้องต่อสู้อย่างหนักหน่วง ชีวิตนี้ของคุณไม่มีแต้มบุญอีกต่อไป ชีวิตทำอะไรก็มีแต่ก็มีแต่อุปสรรคและปัญหาอย่างหนักหน่วง ชีวิตนี้ของคุณ เหมือนเฉียดตายมาแล้วตั้งแต่เด็กๆ เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น จึงจะต้องทำใจว่าเราให้ใครเขาช่วย ใครไปทำอะไร แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงอาชีพ คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ควรทำอย่างแรก คืออาชีพ คุณสี่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่มีหัวเรือใหญ่ในการเลี้ยงครอบครัว คนในครอบครัวไม่สนใจ คุณจะสร้างหนี้ ทำอะไรมา ก็แล้วแต่คุณ จะเป็นคนไปบริหารจัดการ แต่ว่าคุณทำคุณคนไม่ขึ้น ด้วยความยากลำบากรำเย็น แต่ถึงเวลาแบ่งผลประโยชน์ เขาก็จะเอาในส่วนของเขา ที่เขาต้องได้ หรือลุกลามมาเอาในส่วนของเราไปด้วยซ้ำ คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ มักจะเหนื่อยเปล่า และเหนื่อยใจ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ซึ่งอาชีพที่คนกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ควรทำ อย่างที่สองคือ อาชีพพนักงาน ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัท คุณจะเป็นคนยอดฝีมือ ในสิ่งที่คุณทำ แต่ว่าบริษัทตอบแทนคุณ ไม่ดีเท่าที่คุณทำ ผลกำไรให้บริษัทมากมาย มหาศาล แต่เขาก็ให้เงินคุณ แต่ว่าถ้าเปรียบกับมูลค่าที่คุณสร้าง ให้แล้วก็แล้วแต่ บอกว่าคุณสร้างได้มากกว่า คุณมีโอกาสในการที่จะเป็นหัวหน้า เป็นทีม นำทีมแต่ถึงเวลาเขาก็จะถีบหัวคุณออกก่อน เขาไม่ได้ให้ตำแหน่งคุณ ก่อนคุณเป็นหมานอกสายตาเขา ให้คนอื่น เพราะฉะนั้นคุณก็เลยกลายเป็นคนว่า เป็นคนทำงานปิดทองหลังพระ ไม่พูดไม่บ่น คุณเป็นคนที่มีความสามารถ ถ้าใครรู้จักใช้ประโยชน์จากคุณ มันก็สุดยอดเลย เขาจะได้รับผลประโยชน์เต็มๆ คุณเปรียบเสมือนดิน ก็คือใครเอาได้ก็ผลประโยชน์จากคุณ เขาก็เอาเมล็ดพันธุ์มาโยนให้ เขาโยนให้ไว้ในดิน แล้วเขาก็ไม่ได้รดน้ำมาดูแล เขาก็ปล่อยให้ฝนฟ้ามันตกเอง ปล่อยให้ดินเป็นผู้เลี้ยงดู เพราะฉะนั้นในหลายๆครั้งในชีวิตคุณ เวลาใครก็แล้วแต่ เขาจะอยากใช้งานคุณ เขาก็แค่ชมคุณ หรือเขารู้ว่าคุณเป็นหัวหน้า คุณเป็นผู้นำ คุณสู้สุดใจ ขาดนำพาครอบครัว นำพาองค์กร ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา ผ่านวิกฤตทั้งหลาย ทั้งปวงได้ แต่เมื่อผ่านไปได้เท่านั้นแหละ ศึกฆ่าขุนพล ถีบหัวคุณออกไป จะประกอบอาชีพเป็นลูกน้องเขา ก็สามารถทำได้ แต่ว่าทำได้ไม่เกินห้าปี ไม่เกินสิบปี เพราะไม่งั้นแล้ว คุณจะทำต่างอื่นไม่ได้ แล้วคุณเป็นลูกน้องเขาทั้งชีวิต จึงแนะนำว่าในระหว่างนี้ให้คุณเรียนรู้ ทำอาชีพอะไรก็ได้ ที่คุณคิดว่าคุณถนัด สร้างทางคู่ขนานไป ด้วยชะตาของคุณ เหมาะแก่การเป็นเจ้าของธุรกิจ และการเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณ ไม่ควรขายเงิน ของเงิน ติดเงิน เพราะการขายเงินขอ ติดเงินคุณ มันเรียกเก็บเงินยากเหลือเกิน รวมทั้งการปล่อยเงินกู้ คนทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ ทวงยากนะคะ ทวงยากมาก บางคนถูกหลอกด้วยซ้ำไป บางคนไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย คุณก็ต้องพูดดีกับเขา เราอยากได้เงินเราคืน ก็ต้องบอกว่า นี่อาจจะใช้เวลาเป็นสิบปี หลายปี แต่มันจะได้เป็นเบี้ยหัวแตก มันก็จะได้ชวนเราทำธุรกิจส่วนตัว คุณมีโอกาสร่ำรวย แต่ดวงชะตาชีวิตของคุณต้องทำบริษัท หรือว่าทำงานของคุณเป็นเจ้าของกิจการ บริหารจัดการ ต้องเป็นรูปแบบของบริษัท ไม่ใช่รูปแบบของครอบครัว คือทำธุรกิจครอบครัวไม่ได้ คือเอาป้า น้า อา ลูกหลาน มาเป็นลูกน้องไม่ได้ เพราะคุณคุมเขาไม่ได้ คุณไม่ได้ทำโทษ ไม่ได้สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องง้อเขาไปใช้หนี้แทนเขา ไปจัดการแทนเขาไปแบกภาระแทนเขา
และ ก็
และเขาก็จะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะฉะนั้นคุณทำงานจึงเอาครอบครัวมาเป็นลูกน้องบริวารไม่ได้ เหมือนกับเจ้านายกับลูกน้องมีเส้นบางๆ ก็คืออย่าเอาตัวเองไปเป็นพี่ อย่าเอาตัวเองไปเป็นผู้ดูแล ไม่งั้นถึงคราวซวย เช่นกัน เพราะว่ากรรมของคุณเป็นคนแบบนั้น คนรอบตัวคุณเป็นคนที่จะจ้องทรยศหักหลังคุณ มันก็เป็นเรื่องของกรรมนั่นเอง ชีวิตนี้ของคุณเกิดมาเหมือนถูกคนอื่นเอาเปรียบ เหมือนคุณคิดว่าทำชั่วไม่ค่อยได้ แต่คิดกรรมก็เล่นงานคุณแล้ว เพราะฉะนั้นในชีวิตนี้จึงต้องทำสัมมาอาชีพ คุณทำคุณไม่ขึ้น คุณทำอะไรก็ไม่ค่อยขึ้น เพราะช่วงนี้กรรมเก่าเล่นงานคุณ การจะซื้อหวยชะตาของคุณมันก็คือซื้อน้อยแต่ได้ แต่ถ้าซื้อเยอะจับไม่ได้ นอกจากว่าคนทำบุญบ่อยๆ เกี่ยวกับการให้ทาน การทำบุญ หมาจรจัด อย่างนี้บ่อยๆ ก็จะมีโชค คนที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ อาชีพที่เหมาะสมที่สุดก็คือเจ้าของธุรกิจอาชีพที่ไม่ควรทำก็คือการเป็นลูกน้อง ลูกจ้าง เพราะว่าคุณจะปั่นให้ธุรกิจเขาร่ำรวย เพราะฉะนั้นชีวิตคนมีกากบาทบนฝ่ามือ จึงเป็นดวงชะตาที่ต้องทำด้วยตัวเองดีที่สุด แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชีวิตของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังคนไหนที่เห็นคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามออกไป และพิมพ์คำว่า สาธุ ข้าพเจ้าขอเปิดดวง เปิดโชค เปิดโชคกับทรัพย์ ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ